สวัสดีครับผมสวัสดีกันตอนเย็นนะครับวันนี้ก็จะมา ปักเบ็ดกันอีกเหมือนเคยนะครับผม อ่าตอนเย็นนี้เราใส่เหยื่อไอ้ไส้เดือนนะครับ เดี๋ยวกลางคืนเราไปจับลูกเขียดมา ค่อยมาเปลี่ยนนะครับ อ่ะไปดูครับ ว่าจะมีผลงานให้ติดตามมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวคอยติดตามกัน รอบค่ำครับผมไป สวัสดีครับผมสวัสดีกันในยามค่ำคืนครับเออ เราก็มายามเบ็ดกันนะครับ เมื่อเย็นเราใส่เหยื่อ ใส่เดือนไว้ครับ กลางคืนเราจะมาเปลี่ยนเป็น เหยื่อเขียดนะครับผม เหยื่อหมดครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนเหยื่อนะครับ ถ้ามีผลงานยังไงเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะครับ ข้างหน้านี้มันมีดึงๆนะครับ โอ้ย ไม่ติดครับอ่ะเดี๋ยวยังไงเรา ขอเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับผม ตรงนี้มีดึงๆนะครับ โอ้โห หลุดไปครับ โอ้ย อ่ะขออนุญาต เปลี่ยนเป็นเหยื่อเขียดนะครับผม ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเป็นเหยื่อเขียดหมดทุกอันแล้วนะครับ อ่ายังไงเดี๋ยวรอติดตามชม ตอนเช้านะครับผมแต่ตอนคืนค่ำคืนนี้กลับบ้านไปก่อนนะครับ ผมผลงานไม่มีเลยตอนคืน สวัสดียามเช้าๆครับผมวันนี้เราก็มาเก็บเบ็ดที่เราปักไว้นะครับเมื่อคืนก็มายามก็ไม่ได้มีผลงานเลยไม่รู้ว่าเช้านี้จะหมานไหมครับ ไปครับไปติดตามดูกันครับผมว่า ดูหลังตรงนี้ครับโอ้โห ไม่มีปลามาตอดเลยครับ เหยื่อยังอยู่เหมือนเดิม เก็บครับผมเก็บ หลังที่สองเหยื่อก็ยังอยู่ดีอีกเหมือนเดิมครับผม เก็บครับผม ตรงนี้นะครับหญ้าพันพัน ไม่รู้ว่า ติดตัวหรือเปล่าครับ ได้ครับผม ว้าว แต่จมน้ำตายครับจมน้ำตายก็ขอให้ได้ครับผมโอ้โห โอ้ นี่เลยครับ โอ้เก็บไปก่อนครับ ไอ้ โอ้ ปลามันกินดึกครับผมโอ้ยตัวใหญ่ครับผม ตรงนี้ก็ยวบยาบยวบยาบนะครับไม่รู้ว่าติดอะไรไม่รู้ว่าปลาหรืองูครับดิ้นแรงมากครับผม โอ้ย งูครับ หลุดไปแล้ว นี่ครับพาเบ็ดของเราโค้งมาเลย งูครับเห็นหลังไวๆไปแล้วครับผม ไอ้เก็บหลังต่อไปกันครับ ตรงนี้อีกหนึ่งหลังนะครับผม เหยื่อหายครับ ตรงนี้อีกนะครับโอ้ย เขียดยังอยู่เหมือนเดิม โอ้เก็บ ฝั่งนี้นะครับโอ้ยเหยื่อหายโอ้เก็บ ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับผมอันนี้มีดึงครับ โอ้ยดึงขึ้นบกถ้าจะเป็นงู นี่มีอะไรแน่นอนเลยนะครับ ตรงมุมคะน้านี้อีกหนึ่งหลังนะครับเป็นโอ้ย เหลือแต่หัวปะ เหลือแต่หัวเขียดนะครับ ไม่ได้ตัว ตรงนี้นะครับโอ้โหมีดึงครับแต่ไม่ติด โอเค นี่ฝั่งร่องน้ำครับเหยื่อหายครับผม ฝนก็โปรยปลายนะครับ ขออนุญาตเก็บครับผม ในสระนะครับใส่ไว้สามหลังครับเปลี่ยนจากไส้เดือนเป็นเหยื่อเขียดนะครับจะมีผลงานอะไรไหม ติดตามดูกันเลยครับ สามหลังสุดท้ายแล้ว ปักไว้ตรงนี้นะครับผมเบ็ดหายไปแล้วครับ ไม่รู้ตัวอะไรเอาไปนะครับแล้ว เวิงว้างซะเหลือเกิน หลังที่สาม ก็ยังอยู่ดี อ่ะ ก็สรุปผลงานนะครับมีให้ชมแค่ตัวเดียวก็ตายครับแล้วผมจะเอาไป ป่นกับน้ำปลาครับ ทำ แจ่วหม้อครับ <laughs> กินกับผักสดโอเคครับหากินก็ได้กินครับฝากติดตาม เป็นกำลังใจครับ ในการทำคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ